อยากให้มากันไหมคะ ถ้าอาโปกับไมค์มาจะมากันไหมคะ
วันนี้คิวเขาเต็มคิวเต็มคิวเต็ม ปีหน้ามาแน่นะจองตัวไว้ก่อนนะครับ
จองตัวข้ามปีกันเลยเหรอคะติดต่อผู้จัดการล่างเวทีได้เลยนะคะ
ครับจองตัวข้ามปี จองตัวข้ามปี
พยานเยอะนะครับ
อะไรครับ
พยานเยอะมากเลย
พยานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พยายามเยอะผมจองตัวข้ามปีไว้เลย
เอ่อทุกกล้องวิดีโอที่ถ่ายทำอยู่ในตอนนี้นะคะ เคลียร์กันเองนะคะ รับพิธีกรต่อได้นะคะ ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะ
ครับครับ ก็อย่าลืมพันธมิตรทุกท่านบัตรเครดิตนี่ส่วนลดสูงสุดนี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว point มาแลกได้หมดเลยนะ
ก็คือนอกจากแคมเปญ Embracing Happiness ก็คือยังมีโปรโมชั่นเด็ดอีกเพียบเลยนะคะ
ใช่
และจากนอกจากนี้ค่ะ แบรนด์ต่างๆ ในศูนย์การค้าก็จะได้ร่วม create กับ Collection Line Friend ด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าช็อป แบรนด์ต่างๆมีหลายแบรนด์เลยนะฮะน้องอ่านได้เลยในจอ
ได้ค่ะ อย่างเช่นเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดูอ่านให้ค่ะ Jubilee Diamond ค่ะ Lee Cooper ค่ะ Sabina ค่ะ Black Canyon Dairy Queen ค่ะ Gus Damn Good ค่ะ Häagen-Dazs Kuite ค่ะ Olymp Crepe เอส แอนด์ พี Tokuno Dessert แล้วก็ Yomi Rice and Yogurt
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอ่านเร็วมากเลยชัดเจนขอบคุณมากเลย
ได้ค่ะเพราะหนูรู้ว่าเราเขาจริงๆอ่ะแฟนคลับไม่ได้อยากมาฟังเราสองคน
ถูกต้องเขาอยากฟังสองคนนี้มากกว่าเราพูดเร็วๆพูดเร็วๆ
เขาอยากคุยกับสองคนนู้น โอเคค่ะ
ครับ
งานปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากสมการรอคอยจริงๆนะคะ แล้วก็น่าตื่นเต้นมากที่เซ็นทรัลพัฒนานะคะ
อันนี้สำคัญลืมพูดไปช็อป สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยแลกซื้อ blanket กับตุ๊กตา
อื
คอลเลกชันพิเศษสุดที่ทำนะฮะต้องรีบซื้อไม่มีไม่ไม่ผิดเพิ่มแล้วหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
ม ได้ค่ะ ต้องรีบมาเท่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเปิดตัวแคมเปญไปแล้ว
ใช่ใช่
ได้ค่ะ เพราะว่าคอลเลคชันพิเศษที่พูดถึงเนี่ย เพราะว่าเซ็นทรัลจับมือกับ Line Friend
ต้องครับ
คาแรคเตอร์ระดับโลกแต่ละตัวเนี่ย คาแรคเตอร์แต่ละตัวน่ารักมากๆ ขอขอไปหานิดนึงนะคะ ไมค์และอโปชื่นชอบคาแรคเตอร์ Line Friend ตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ใช่มาย-อาโป
จริงๆหลักๆผมผมชอบหลายตัวมาก แต่มีสองตัวที่แบบติดตาติดใจผมมาก ตัวแรกคือ น้องหมีบราวน์จะนิสัยคล้ายๆเรา แต่แต่วันเนี้ยตัวที่ตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษ แต่คนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงคือเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเจ้าเขียวตัวเล็กๆเนี่ย เอ็ดเวิร์ดเขาเป็นคนที่ ฉลาด อา ชอบการเรียนรู้และที่สำคัญเขายิ้มเก่ง
อันนี้คือพูดถึงคาแรคเตอร์ LINE Friend หรือพูดถึงตัวเองอยู่คะ
อ่าและอะไรเฟน
หรือว่าพูดถึงคนข้างๆอยู่คะ
ของโปเนี่ยต้องเป็นอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งที่นิสัยเหมือนโปมาก
อ่า
ตัวไหน
ตัวไหนเอ่ย
เอ่อโบเรียกโคนี่
อ่าโอเคค่ะ
เพราะว่าโคนี่มันจะมีความแบบ enthusiastic แล้วก็แบบว่าอ่า active มากๆ แล้วที่สำคัญคือแบบว่า
มีพลังเยอะมีพลังเยอะ
คาดเดาไม่ได้
อืมไม่รู้จะทำอะไร
อืม
มีหลายอารมณ์ก็คือคล้ายๆกับอาโปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แบบ unexpected
อ่าแล้วด็อกเตอร์ล่ะคะ ด็อกเตอร์มีคาแรคเตอร์ตัวไหนไหมคะ
พิธีกร ผมเห็นดูหน้าน้องเขาแล้วน้องเขามีเสน่ห์มากนะหล่อนะ
หล่อค่ะหล่อ
ขอบคุณครับเวลามีรอยยิ้มแล้วนี่แบบเราดูแล้วปลื้มเลย
ค่ะ
เออดูไปดูมาแล้วทางนี้จะดูดูสวยกว่าทางนี้เปล่าไม่รู้ใจนะ
ดูสวยกว่าทางนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ไม่ค่อยดีค่ะ แล้วด็อกเตอร์ล่ะคะ มี LINE Friends character ตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ใส่เสื้อมาเลย
ใส่มาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนของพี่ไมค์เลยใช่ไหมคะชอบบราวน์
ใช่ครับใช่ครับใช่ชอบบราวน์เขาชอบบราวน์
ทำไมถึงชอบหมีบราวน์คะ
เขาเขาเป็น character ดูนิ่งๆนะฮะที่อายโรแมนติกนะครับ
อันนี้ก็คือบรรยายตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ชอบ take care คนอื่น
อุ๊ย ดรเป็นคนโรแมนติกชอบ take care คนอื่น
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมส่งตาหวานให้หนูล่ะคะ
เขาก็เขาต้องสื่ออะไรบางอย่างให้หนูไง
อ๋อได้ค่ะ ได้ยินนะคะ ตัวที่ชอบไฮไลท์ทั้งสองอย่างนี้แล้วนะคะเอ่อทั้งไมค์ทั้งอโปค่ะทั้งสองคนถ้าเกิดสมมติได้ไปฉลองเนี่ยปักหมุดไปที่ฉลองกันที่เซ็นทรัลสาขาไหนคะ
คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้าง
อ่า
ในที่ที่นั้นณเวลานั้นอ่า
จะว่าเราสนใจอะไรถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วแล้วพี่ไมค์ล่ะคะ
จริงๆผมแอบอยากมาที่ Central World เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
อยากจะมาที่ Line Friends ที่นี่ แล้วก็แต่ผมรู้สึกว่า แต่อาจจะหาเวลาใกล้ๆปีใหม่ เราก็อาจจะไปไปเอ่อที่ Brown House ที่อื่น เพราะว่ามีหลายสาขาเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความน่าพิเศษของที่นี่คือที่นี่คือจะเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุด จะเป็น Line Friends World แล้วมันก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปในเซ็นทรัลทุกๆสาขาเลยครับ
ทำไมพูดคำว่าความน่ารักแล้วเขามองกันเองอะยังไงคะด็อกเตอร์คะเขาพูดถึงความน่ารักของกันและกันเองหรือเขาพูดถึงความน่ารักของ Brown House ของพวกเราคะ
ใช่ใช่เราก็ตาเศร้าๆกันไปนะ
เราตาเศร้าๆกันไปเหรอคะโอเคค่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ น้อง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 อาโปชอบไปเซ็นทรัลไหนมากที่สุดยังไม่บอกเลยบอกพี่เลย
Brown House ของ
ก็เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยครับ
เซ็นทรัลเวิลด์โอเค
จริงๆ คือมาบ่อยด้วยครับผม
อ๋อครับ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 
แล้ววันนี้ก็ดีใจมากที่
อ๋อดี
ได้มาพร้อมกับแฟนๆ ทุกคนครับ
พี่ก็ดีใจที่น้องมานะเพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับตามมาเยอะปีหน้าเขาดาวเขาดาวจองตัวจองตัวช่วยช่วยจดด้วยนะอย่าผมลืมยุ่งนะ
ค่ะแล้วก็ปีหน้า ปีหน้าจองตัวด้วยใช่ไหมคะ หลักฐานภายในกล้องวิดีโอค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะดรค่ะ
ได้ ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ดรนะคะเชิญชวนค่ะคนไทยทุกคนนะคะมาเที่ยวงาน Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับก็ปีนี้เรามีความภาคภูมิใจนะฮะเราร่วมกับ LINE Friends เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่ทั้งโลกนะฮะยิ่งใหญ่มากที่ทำ character เอามาแสดงให้ทุกๆคนได้ดูนะครับแล้วก็ต้องการที่จะส่งความสุขทั้งหมดเนี่ยให้คนไทยทั่วประเทศรวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยให้ไทยแลนด์นี่เป็น destination ที่สำคัญที่เขาต้องมาครับ
ได้ค่ะก็ทุกๆคนนะคะสามารถมาฉลองความสุขนะคะกับเหล่าของเพื่อน Line Friends ได้อย่างใกล้ชิดนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกประเทศนะคะตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ หก มกราคมเลยนะคะแล้วมายกับอโปล่ะคะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะ
ฝากความรักแล้วกันครับผมเพราะจริงๆคือ คือต้องบอกว่าดีใจมากที่แบบเอ่อแฟนๆ ทุกคนให้การต้อนรับเยอะขนาดนี้ เพราะว่าพวกเราเพิ่งกลับมาจาก World Tour แบบว่าพวกเราแบบบินไปตามเมืองต่างๆ ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบไม่ได้เจอแฟนๆ นานมาก นี่คือเอ่องานแรกที่เพิ่งกลับมาเจอแฟนๆ ที่กรุงเทพ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้ขอบคุณจริงครับผม
แล้วพี่ไมค์ล่ะคะ
แต่ทำไมความรักของนายเสียงเบาจังเลยอ่ะเราอยากได้ยินความรักดังๆเดี๋ยวขอขออนุญาตขอเวลานิดนึงขออนุญาตความรักฝั่งนั้นแยกโซนสักดังๆสักทีได้ไหมครับฝั่งนู่นอ่า
แค่นั้นเองครับผม
อ่าฝั่งขวาฝั่งขวาอ่าชั้นสองชั้นสองอ่าตรงกลางเหรอครับข้างหน้าอยากจะจอยด้วยไหมครับสักหน่อยไหมฮะเอา
ทำไมทำไมเสียงเบาเลยพี่ไมค์ขอเสียงทุกคนอีกทีได้ไหมฮะขอบคุณจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ดรณัฐกิจนะคะ แล้ว มาย-อาโป มากๆนะคะ ได้ฟังไฮไลท์ของปีนี้แล้วไม่สงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ถึงได้เป็นแลนด์มาร์คนะคะ ของการฉลองความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ รวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยค่ะ ส่วนนิต้าเองนะคะ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนค่ะ และนอกจากไฮไลท์ของงานนะคะ มีโปรโมชั่นของปลายปีด้วยค่ะ ที่ดรเกริ่นไปเมื่อเมื่อกี้แล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะกับแคมเปญ Embracing Happiness นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะดร เมื่อกี้ดรพูดไปนะคะช็อปครบ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไป รับสิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตาและผ้าห่มนะคะ Line Friend Collection พิเศษนะคะ เฉพาะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะ ลุ้นรับรางวัลรถยนต์นะคะ จี ดับเบิลยู เอ็ม Power Jolion รุ่น Ultra หนึ่ง มูลค่า เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และตั๋วเครื่องบินนกแอร์ไปกลับภายในประเทศ สอง ที่นั่งรวมมากกว่า หกสิบ รางวัลค่ะ Top Spender สี่สิบ ท่านแรกนะคะ รับคะแนน The One รวม สี่ ล้านบาท และบัตรเครดิตเซ็นทรัล The One นะคะ รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ และบัตรเครดิตชั้นนำนะคะ ใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อนะคะ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบ เดือนนะคะ จากบัตรเครดิตเครือกรุงศรีคอน sumer ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงโปรโมชั่นนะคะ พูดถึงไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นโมเมนต์สุดพิเศษในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเชิญนะคะ ดรณัฐกิจและมาย-อาโปอยู่บนเวทีก่อนนะคะ